สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเจอกับจูนพรบงกฎนะคะผู้บริหารศูนย์โมบายนุชฟอร์ไลฟ์กาญจนบุรีนะคะวันนี้จูนได้พามาดูสิ่งดีๆนะคะที่แปลงฟักทอง สวัสดีค่ะไม่ทราบชื่ออะไรคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ผม สุภัทรจีนโสภาครับ
คุณสุภัทรจินโสภาเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ครับ อยู่กันที่ หมู่7ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะคราวนี้คุณสุภัทรเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าจูนเลย
ครับ
เนาะใช้กันมาเป็น10ชุดแล้วนะคะเนาะวันนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสเจอกันนะคะยินดีอย่างมากเลยวันนี้จูนก็จะขอนะคะขอเวลามา
ครับผม <laughs>
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ได้ครับ
นะคะสำหรับเรื่องฟักทองนะคะ
ครับ
ตอนนี้ฟักทองของเราเนี่ยปลูกพันธุ์อะไรคะ
จะเป็นสามพันธุ์หลักๆด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทรงแป้น
ค่ะแป้นกระโถนแล้วก็หมอน
กระโถนแล้วก็หมอน ครับ
อ๋อมีแป้น
เป็นสามพันธุ์หลักๆครับ
มีกระโถน มีหมอน
ครับผม
แป้นนี่มีแป้นลายแป้นเขียว
แป้นลายแป้นเขียวครับ
อ๋อ
กระโถนลายกระโถนเขียว
อ่า
แล้วก็หมอนลายหมอนเขียว
อ๋อโอเคค่ะ ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
6 ไร่ครับ
6 ไร่ แต่เมื่อกี้เดินเข้ามานะคะท่านผู้ชมคะ เห็นแล้วว่าฟักทองเขาลูกใหญ่มากนะคะ แล้วรู้สึกว่าดอกก็ยังเยอะอยู่เลยนะ
ครับ
คะ ดอกพวกนี้ก็ยังจะเป็นลูกให้เราอีกต่อไปใช่ไหม
ยอดจะเป็นลูกต่อไปครับ
อ๋อยอดจะเป็นลูกต่อไปเนาะนี่ก็แสดงว่าเก็บได้หลายชุด
ใช่ หลายชุดครับ
ใช่ไหมคะชุดแรกนี่เราจะเก็บเมื่อไหร่คะ
น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ
น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้านะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจูนจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคะว่าฟักทองเนี่ย 3,000 หลักๆของที่คุณสุภัทรปลูกนะคะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันใหญ่อะค่ะนะคะคุณสุภัทรคะ
ใช่
ก่อนอื่นเลยจูนอยากถามว่ารู้จักจูนได้ยังไง
อ๋อรู้จักทางYouTube ครับ
ทาง YouTube ใช่ไหมได้เข้ามาดูในเคสของ
ครับ พริกกับแตงกวาครับ
พริกกับแตงกวานะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยได้เนาะคุยกันนะคะแล้วก็คุณสุภัทรเนี่ยคือตอนนั้นปลูกอะไรนะ
ครับ ครับ ตอนนั้นผมต้องการมาใช้กับอ้อยครับ
อ้อยใช่ไหม2 ปีแล้วนะคะที่รู้จักคุณสุภัทรนะคะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสวันนี้ได้มีโอกาสแล้วเนาะก็คราวนี้ว่าพอเราได้คุยกันคุณสุภัทรก็สั่งสินค้าจากทางจูนมาเนาะและได้มาลองใช้กับอ้อยแต่ตอนนั้นถ่ายไม่ทัน
ใช่ ไม่ทันครับ
แต่วันนี้นะคะหลังจากเคสฟักทองนะคะท่านผู้ชมคะจูนจะ ถ่ายอีกหนึ่งเคสคือเคสอ้อยของคุณสุภัทรแล้วเรามาดูกันว่าลำขนาดไหนนะคะวันนี้เราฟักทองก่อนนะคะคราวนี้ครั้งเริ่มแรกเลยเนี่ยไม่ทราบว่าคุณสุภัทรเนี่ยได้แช่เมล็ดไหม
ใช่ครับ
แช่ใช่ไหมแช่ด้วยสูตรไหนจ๊ะ
ครับ สุดหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งคือนุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งนี้นะคะนุชหนึ่งเนี่ยคือเป็น
ใช่ เร่งราก
เร่งราก
เร่งรากเร่งการงอก
เร่งการงอกเนอะแล้วรู้สึกมันงอกไวไหม
ไวครับ
ค่ะแล้วแช่ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
แช่ประมาณก่อนปลูกประมาณ3-4 ชั่วโมงแล้วก็ ผึ่งให้มันหมาด
หลังจากการแช่เมล็ดเนาะ
ๆครับ
คราวนี้พอเราเอามาลงปลูกใช่ไหม
ใช่
ลงปลูกแล้ว กี่วันนะคะมันถึงงอก
ประมาณ3-4 คืนครับเริ่มโผล่
3-4 คืนมันเริ่มโผล่นี่ถือว่าเร็วไหมโผล่เร็วไหม
เร็วครับปกติจะอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบอาทิตย์
เกือบอาทิตย์เนอะแต่ของเรานะคะแช่เมล็ดด้วยสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งตัวเดียวเหรอคะ
ใช่ ส่วนหนึ่งตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะคะปริมาณล่ะ
ประมาณ3 ซีซีกับน้ำประมาณ ลิตรถึง2 ลิตรครับ
อ๋อคือคุณสุภัทรใช้สูตรหนึ่งนุชหนึ่งอะนะคะประมาณ3
ประมาณ ครับ
ซีซีต่อน้ำประมาณสัก
ใช่ 1 ลิตรถึง2 ลิตร
1 ลิตรถึง2 ลิตรเนอะแช่เมล็ด
ครับ แช่ให้ท่วมเลย
คราวนี้อัตราการงอกนี่คือโอเคเรารู้ละว่ามันงอกเร็วมาก
ครับ ก็งอก
ค่ะ
ประมาณ เสียไม่เท่าไหร่อะครับเพราะว่า
เนอะ ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าขึ้นเกือบทุกเม็ดอะ
ประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าความสูญเสียจากเมล็ดที่มันไม่งอกเนี่ยน้อยมาก
ใช่ น้อยครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้แช่เลยอ่ะมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไม่งอกเยอะนะ
ใช่
ใช่ไหมคะโอเค
มันจะไม่เสมอกัน
ไม่เสมอใช่ไหม
ใช่มันจะช้ากว่า
อ๋อโอเค แล้วหลังจากนั้นพองอกแล้ว
หลังจากนั้นประมาณสัก ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนก็ประมาณ15 วัน
ใช่
เริ่มฉีด
เริ่มฉีดงวดแรกพร้อมกับ
ค่ะ
ยา ฆ่าแมลง
อ๋อค่ะเพราะว่าเราก็ต้องการไปด้วยเนาะ
ครับ ใช่
คราวนี้ว่าครั้งแรกหลังจากที่งอกแล้ว15 วัน
อ่า
นะคะท่านผู้ชมคะคุณสุภัทรก็ใช้สูตรไหนบ้างคะ
ใช้สูตร หนึ่ง
ค่ะ
สูตรสองแล้วก็เชื้อรา
อ๋อใช้3ตัวเลย
สามตัวเลยครับ
นะคะนุชหนึ่งนะคะช่วยในระบบ ต้นรากใบนะคะซึ่งการเจริญเติบโตเร็วนะคะแล้วก็สูตร
ครับ
2เนาะช่วยในการแตกแขนง
ใช่
เนาะไป
เพราะเริ่มใบช่วยใบแตก
ช่วยใบด้วยให้มันแตกแขนงแตกกิ่งก้านสาขาไป
ให้มันแตกใบเร็ว
นุชฟอร์ไลฟ์8นุชฟอร์ไลฟ์ 8นี่คือตัวเคียร่าขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเคียร่าเราเปลี่ยนฉลากเป็นนุชฟอร์ไลฟ์8นะคะคือทุกอย่างคุณภาพเดิมอัตราเดิมนะคะดีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพียงแต่เปลี่ยนฉลากเฉยๆนะคะเผื่อท่านผู้ชมเพิ่งจะเข้ามาชมแล้วไม่ทราบว่าเอ๊นุชฟอร์ไลฟ์8กับเคียร่าเนี่ยมันต่างกันยังไงมันไม่ต่างนะคะมันคือตัวเดียวกันใช้3ตัวเลย
ใช่ ครับ
อัตรา5 ซีซี
น้ำ20 ลิตร
น้ำ20 ลิตรตาม step เลยว่างั้นเถอะ
ตามสเต็ปครับ
โอเค5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรสุภัทรฉีดเนี่ยคุณสุภัทรฉีดยังไงคะคือแบบว่าเดินช้าเดินเร็วหรือเปียกหรือว่าไม่เปียกหรือว่าอะไรยังไงคะ
เดินธรรมชาติครับเดินธรรมดาแล้วก็พ่นให้เป็นละอองฝอย
ธรรมชาติ อ๋อก็คือปรับหัวฉีดนะคะท่านผู้ชมนะ
ๆครับให้เป็นละออง
เป็นเนาะแค่ฝอยๆ
ครับแล้วก็เดินเรื่อยๆไม่เปลืองครับ
ก็ไม่เปลืองอ่ะ 6 ไร่เนี่ยฉีดครั้งแรกใช้น้ำเท่าไหร่คะประมาณ จำได้ไหมคะ
ประมาณเพราะหนแรกก็จะใช้น้อยไม่น่าถึง100 ลิตร
ไม่น่าถึง100 ลิตรเลยแต่โอ้โห
ใช่
ก็
เพราะว่ามันน้อยไงเพราะว่า
น้อยเนาะ
มันยังไม่แตกยอด
ประหยัดอ่ะ ประหยัดนะ
จะมาใช้เยอะก็ช่วงที่ว่าเถาเริ่มเลื้อยแหละ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันคะถึงมาฉีดรอบที่สอง
15 วัน
15 วัน15 วันคุณสุภัทรเริ่มฉีดครั้งที่สอง
ครับ
คุณสุภัทรฉีดด้วยสูตรไหนอีกคะ
3 ตัวเลยครับ
เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากนั้น15
เหมือนเดิม
วัน
ครับ
นะก็คือครึ่งเดือนฉีดทีหนึ่ง
ใช่
เนาะก็เอา3ตัวนุช1นุช2แล้วก็นุชฟอร์ไลท์ 8 3ตัวรวมกัน
ก็ใช่ รวมกันครับ
นะคะรวมกันก็ปริมาณเดิมไหม
ปริมาณเดิมครับ
ก็5 ซีซี
ใช่
ต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนเดิมเลย
20 ลิตร ครับ
ก็ฉีดพ่น
เหมือนเดิมครับ
ตอนนี้เริ่มฟักทองเดือนหนึ่งเริ่มดอกยังคะเริ่ม
ยังครับ
ยังใช่ไหม
เริ่มเลื้อยครับเริ่ม
เริ่มเลื้อยใช่ไหมคะ
เถาเลื้อย
อ๋อเถาเลื้อยแล้วรู้สึกว่ามันเลื้อยเร็วหนาตาเลย
เร็ว หนาครับ
นะคะเพราะว่าเข้ามาในแปลงนะคะท่านผู้ชมคะมันบึ้บอ่ะ
ใช่
ตอนนี้ฟักทองอายุกี่วันนะ
2 เดือนกับประมาณ7 วันครับ
2 เดือนกับ7 วันและครั้งที่3ที่4ล่ะคะห่างกันกี่วันจากการฉีด
ก็15
15 วันเหมือนกันนะคะก็ยังฉีดในอัตราเดิมเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิมครับ
3 ตัวเหมือนเดิม
ครับ
นะคะคราวนี้จูนอยากสอบถามว่า ความรู้สึกอะ ที่ ฟักทองแปลงนี้ที่ใช้นุชฟอร์ไลท์อะ คุณสุพัฒน์มีความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มันยอดอวบ
ค่ะยอดอวบหนึ่งละ
ปริมาณการติดลูกดี
ติดลูกดีด้วยเนาะโอเคแล้ว
ครับ ก็ความ
มันมีการหลุดร่วงบ้างไหม
มันก็มีเป็นธรรมชาติของฟักทองอยู่แล้วครับ
นะโอเคเดี๋ยวย้อนถามนิดนึงนะคะลืมค่ะท่านผู้ชมคะคือคุณสุภัทรที่ฉีดครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเนี่ยคุณสุภัทรได้ผสมอะไรไปนอกเหนือจากนุชฟอร์ไลท์ไหมคะ
ใช่ ก็มีแค่ ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ยาฆ่าแมลงนะคะยาฆ่าแมลงเนี่ยก็คือว่าเอามา
ใช่
คือปนไปให้เขาได้กลิ่นใช่ไหม
ช่วย ใช่ ใช้อะไรแมลง
โอ้ ค่ะ
ครับ
แล้ว ใช้ในปริมาณที่เยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหมจากสมัยก่อนที่คุณสุภัทรเคยทำใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหม
ครับ พอสมควรครับ
พอสมควรแต่เมื่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วรู้สึกการใช้ยาฆ่าแมลงลดลงไหม
ใช่ ลดลงครับ
โอเคนะคะนี่ก็เป็นจุดที่ดีเนาะเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารพิษเยอะๆนะคะคือว่านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเราเสริมสร้างความแข็งแรงของพืชนะคะแมลงอะไรก็จะรบกวนน้อยลงนะคะแล้วประหยัดต้นทุนด้วย
ใช่ ประหยัดครับ
ใช่ไหมเราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงเยอะ
ก็เฉลี่ย แล้วมันค่าใช้จ่ายไม่เยอะครับ
ค่าใช้จ่ายไม่เยอะเนาะรู้สึกว่าประหยัดเลยเนาะ
ใช่
โอเค แล้วณตอนนี้นะคะได้ข่าวว่าอีกไม่กี่วันก็จะเก็บละ
ครับ
นะแล้วรู้สึกว่าลูกเนี่ยหรือผลผลิตที่เห็นอยู่ในไร่ตอนนี้เป็นที่ประทับใจเราไหม เป็นที่พอใจเราไหม
ตอน ที่เห็นอยู่ตอนนี้พอใจครับ
พอใจเนอะเอากี่ตันคะ
ครับ
<laughs> ได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเดี๋ยวจูนจะแจ้งทีหลังเนาะจะโทรมาสอบถามคุณสุภัทรว่าโอ้เก็บไปทั้งหมดแปลงเนี้ยมันได้กี่ตันแล้วลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วแน่นไหม
ได้
รู้สึกอะลูกธรรมดาแล้วที่เราเคยทำน้ำหนักอะ
น้ำหนัก
ดีกว่าเก่าไหม เท่าที่จับดู
ก็ผมใช้มาก็คือปลูกฟักทองมาก็ใช้มาตลอดก็คือ
ได้
มันจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน
โอ้ได้ในน้ำหนักที่โอเคเลย
ได้
เนาะเห็นลูกแค่เล็กๆเนี้ย3 โลแล้วอะ
3 โลได้
แน่นเนาะ
ครับ
โอเคใช้มาจนถึงวันนี้ละจะเก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ
นะคะคราวนี้จูนอยากจะให้คุณสุภัทรพูดความประทับใจในตัวนุชฟอร์ไลฟ์คำจำกัดความสั้นๆก็ได้ค่ะให้ท่านผู้ชมฟังว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมีความรู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์ของเรา
ผลิต
ค่ะ
ผลพืชผลน้ำหนักดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ความแข็งแรงดีครับ
ค่ะ ดีใช่ไหม
ครับ
คือพืชผลได้น้ำหนักดีความแข็งแรงของพืชไปได้ดี
ครับ
นะคะต้านทานกับโรคแมลงได้พอสมควร
ครับ
ตามนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ
นั้นประมาณนั้นเนอะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสุภัทรมากเลยนะคะที่สละเวลานะคะให้จูนมาถ่ายทำในเคสของฟักทองซึ่งเป็นฟักทองที่โอเคเลยสวยน้ำหนักดีลูกใหญ่นะคะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ
ครับ ใช่ครับพันธุ์พื้นบ้าน
โอเค แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะหรือเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังชมจูนอยู่นะคะอยากจะทราบว่านุชฟอร์ไลฟ์ซื้อที่ไหนซื้อได้ที่จูนนะคะ โทรติดต่อมาได้เลยนะคะต้องการเปิดใจใช้นุชฟอร์ไลฟ์สามารถที่จะโทรหาจูนได้นะคะที่เบอร์ 0924842250 0924842250 อีกเบอร์นะคะ 0851239829 นะคะ2เบอร์นี้เป็นเบอร์ตรงนะคะสามารถทักแชท add ไลน์นะคะสอบถามราคาหรือว่าปรึกษาอะไรได้ทั้งนั้นนะคะยินดีค่ะจูนจัดส่งสินค้าทั่วประเทศนะคะมีบริการจัดส่งฟรีด้วยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะถ้ายังไงแล้ววันนี้เนาะจูนก็ต้องขอบคุณคุณสุภัทรมากๆนะคะที่เปิดโอกาสให้จูนกับ
ครับ
จูนและทีมงานเนี่ยได้มาเผยแพร่ความรู้กัน
ครับผม
นะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะงั้นเราลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ